สาวแต้นอยู่ที่บ้านฮีบกำลังคนน้ำอ้อยนะ แล้วก็จะมาซื้อน้ำข้าวเจ้าโลนึงเนาะ ลองไปชิมเบิ่งซื้อน้ำผู้สาวเด้อคือจะบ้านเนาะน้ำอ้อยเจ้าเนาะ
บาดแผล
บ้านเนาะ ตอนนี้เราก็เดินทางเที่ยว เส้นทางเลียบน้ำมัดเนาะลองมัดไตนี่แหละแต่ก็บ่ฮู้ยังบ่ฮู้ว่าบ้านเลยวันนี้เนาะเราก็ขึ้นมานี่แหละ ขึ้นมานี่แล้วก็เห็นบ้านเขาเจ้าหลายบ้านเขตนี้น่ะเนาะ คุมลองมัดไตเนาะ บ้านเขาเจ้าก็อยู่ตามแคมป์สายน้ำมัดนี่แหละเนาะ เป็นบ้านเลยนี่ โอ้บ้านฮีบเนาะบ้านฮีบโอ้ บ้านฮีบก็อยู่แคมป์สายน้ำมัด น้ำมัดทางนี้เนาะ นี่ก็คือท่าน้ำของบ้านฮีบเนาะคือสายน้ำมัดนี่แหละเนาะ น้ำค่อนข้างขุ่นๆหน่อยนึงเนาะ อยู่บ้านฮีบนี่เขาเจ้าก็มาใช้ชีวิต วิถีชีวิตแบบห้วยน้ำนี่แหละเนาะคือสายน้ำมัดนี่เนาะ น้ำมัดนี่เขตนี้จะกว้างเลยกว้างแล้วก็ใหญ่เนาะ อืมไหลไข่บ่นี่ โอ้ไหลไข่เนาะไข่นี่เอามาแต่กะเลย ซื้ออยู่ตลาดวะ
อยู่ตลาด
โอ้คือว่าเก็บอยู่ห้วยน้ำนี่ฉันหรอ เออบ่มีเนาะน้ำนี่เนาะ น้ำมัด ลองเขตนี้เป็นรองมัดไตว่ะ
แม่น
อืมเขตรองมัดไตไปโรงเรียนเขาจะไปเขาอยู่โรงเรียนนาป้าเมื่อเนาะ อืม ทุกคนตอนนี้บ่าวเสียงก็อยู่ที่บ้านฮีบเนาะแล้วก็ บ่าวเสียงจะมาท้ายเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าอยู่ในเขตนี้เนาะ แล้วก็ เป็นบ้านที่อยู่แคมป์สายน้ำมัดคือกันเนาะนี่ โอ้แล้วทุกคนบ้านนี้ก็จะมีงานเนาะคือจะมันมีงานดองเนาะ บ่าวเสียงก็บ่กล้าเข้าเนาะ <laughs> เพราะมีงานดองอยู่ทางนั้นเนาะนี่ เขาว่าจะกินดองอยู่ในช่วงตอนเที่ยงนี้ บ้านฮีบเนาะบ้านฮีบเมืองคำทุกคนเนาะ อยู่ที่บ้านฮีบนี่เขาเจ้าก็มีการผลิตน้ำอ้อยเนาะน้ำอ้อย นี่ ต่างสรถไทยมาเป็นคันเป็นคัน น้ำอ้อยเนาะ อ้อยแล้วก็มาจะมาแปรรูปเป็น เป็นน้ำอ้อยนี่เขาจะซื้อโหงปั้นทางนั้นเนาะ โหงปั้นนี่เขาเจ้าตอนนี้ก็พัฒนาแล้วเนาะจะใส่โหงปั้นแบบ ทันสมัยแล้วเด้เนาะ แล้วก็มาเบิ่งเขาเจ้าต้มน้ำอ้อยเนาะทางนี้ อ่าไอ้บ่าวน้อยเผาไฟเนาะต้มน้ำอ้อยเออฟ้าเนอน้อยยังไปสบายดีบ่าวน้อยบ่าวน้อยสบายดีอ้ายบ่าวน้อยนี่อ้ายว่ะอ่าตอนนี้เขาเจ้าก็ต้มน้ำอ้อยเนาะหลังจากเขาปั้นแล้วเขาจะมาต้มแบบนี้เนาะให้เป็นต้มให้มันแห้งแล้วมันเหนียวติดเขาเป็นก้อนเนาะนี่น้ำอ้อยโอ้คือจิแม่นตามเฮาเบิ่งนี่เขาจะจะเฮ็ดเป็นเวียกหลักๆเลยก็ว่าไรได้เนาะน้ำอ้อยน้ำอ้อยหวานฮีบเด้อโอ้นี่แม่นเจ้าของโรงงานน้ำอ้อยเนาะ <laughs> เอ้ยนี่ก็คือเจ้าของเพิ่นเนาะเพิ่นว่าผลิตสำเร็จแล้วเด้อมาเบิ่งดูโอ้มีลูกสาวเลยว่ะ
สบายดี
โอ้น้ำอ้อยหลายเนาะป้าโถจักน้อยว่าเสียงกะจิเอาน้ำจักสี่หาเปียงเลยแหละเนาะป้าน้ำอ้อยหลายแท้
เอาล่ะแม่ก็บ่อยากขายบ่ดาบสี่ห้าเปียงซัวให้ก็โลนึงซ่าสองโล
อันนี้เจ้าของโรงงานน้ำอ้อยวะนี่ป้าอยู่ที่บ้านบ้านฮีบเนาะบ้านฮีบ
เฮ็ดเองมานา
เฮ็ดเองแบบธรรมชาติเลยบ่
เออ
อ่าน้ำอ้อยนี่ปลูกอยู่ก็ได้แม่
ปลูกอยู่สวน
โอ้ปลูกหลายเลยบ่
หลาย
โอ้เห็นเห็นต้มอยู่นั้นมันแม่นหมดบ่หมอต้มอยู่นั้นเนาะ
เออ
เออคักแท้เนาะ <laughs> เบิ่งน้ำอ้อยเพิ่นนี่บ้านบ่น้ำอ้อยนี่น่ะ
จิ้มบ้างลูกเอ้ย
โอ้เพิ่นจะเฮอซิมซิมนี่รักเสื้อธงพร้อมไร <laughs> โอ้มีกลิ่นหอมใช่เด้เนาะน้ำอ้อยแม่ขายเปียงนึงเท่าเด้อนี่
ขายเป็นโล
โลนึงจักพันโลนึงจักพัน
สามสิบห้าสี่สิบ
โอ้เพิ่นขายเป็นโลเนาะโลนึงสี่สิบ สามสิบ สี่สิบพันกีบเนาะน้ำอ้อยนี่ที่เขาเจ้าเฮ็ดจากธรรมชาติเลยบ่มีบ่มีสิ่งปนเปื้อนเลยทุกคนเนาะแบบว่าเฮ็ดจากธรรมชาติสดๆเลยเนาะ
อ้าวอยากได้เป็นกล่องนี่ก็มาเอาในนี้เลยลูก
ทุกคนตอนนี้บ่าวเสียงก็เดินทางมาฮอดที่บ้านฮีบเมืองคำแขวงเสียงขวางเลยมาเห็นน้องๆที่เขาเจ้ากำลังจะต้มน้ำอ้อยเนาะน้ำอ้อยให้สำเร็จเป็นเป็นสำเร็จรูปเลยเนาะแต่ว่านี่ป้านี่ต้มน้ำอ้อยเนาะโอ้น้องซื้อนะเด้อไอ้แนะนำซื้อเด้อเนาะ
แตน
สาวแต้นวะสาวแต้นเขาเฮียนห้องเด้อน้อง
หมอซี่
สาวหมอซี่โอ้ไปเขาเฮียนอยู่กันเด้อ
นาปา
อยู่หน้าป้าโอ้ต้มน้ำอ้อยบ้านบ่น้ำอ้อยน้องนี่บ้านบ่
หวาน
บ้าน
หอมแซ่บๆเด้อ
โอ้บ้านบ้านหอมหอมแซ่บๆเนาะเออผลิตค่ายเลยบ่โอ้ผู้ใดอยากได้อยากซื้อก็มาเนาะนี่ป้าต้มหม้อเยอะแท้เนาะ <laughs> ขอบใจเด้อน้อง ทุกคนเนาะอยู่ที่บ้านฮีบนี่เขาเจ้าจะมีการค่ายน้ำอ้อยโอ้ยมีผู้สาวงามๆมาค่ายน้ำอ้อยมื้อนี้เนาะแต่งตัวจะไปเลยแม่เอ้ย
ดอง
โอ้มีงานดองอยู่ที่บ้านนี่เนาะป้าอากาศหนาวนี่เขาเอ็นร่องไล่เนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่
เขาจะนอนน้ำเดียวไร
โอ้เนาะเจ้าเจ้าเนาะตลกเนาะเบามวนมวนเสร็จแล้วทุกคนมาเบิ่งน้ำอ้อยของงานแม่เพิ่นแล้วก็สาวๆมาค่ายนี่เนาะมาค่ายน้ำอ้อยบ่
แม่น
โอ้น้องอันซื้อแนวเลยอ้ายขอถามเลย
นาริน
น้องนาลินเขาเฮียนน้องเดินน้อง
มห้า
สาวหมอหาเขาอยู่กันเลย
มโซนาปา
หมอซ้อนาป้าโอ้เฮียนเก่งบ่เนาะ
บ่เก่ง
เฮียนเก่งโอ้ดีใจนำเด้อสู้ๆเด้อให้เฮียนให้เป็นที่หนึ่งตลอดเด้อโอ้คักเนาะมาค่ายน้ำอ้อยอยู่นี่เนาะน้ำอ้อยอยู่น้องค่ายนี่บ้านบ่
โดย วาด
บ้าน
วาด กินแล้วติดใจ
อ้ายอ้ายคิดอ้ายคิดว่าน้ำอ้อยอยู่น้องค่ายนี่คมนะ
วาดวาดคือเนาะ
<laughs> เอาขอบใจเด้อขอบใจได้เด้อผู้สาวบ้านฮีบบ้านฮีบเนาะ
แม่น
ฮีบนี่คำว่าฮีบนี่ฮีบไปฮีบมาสิวะ
แม่น
โอ้ฮีบฮักเลย
แม่นตัวห่อนั่นมันฮีบเยอะเชอตัวห่อแล้วแล้ว
โอ้ตัวหอเฮือนเนาะ
อืมห่อ
เพิ่นว่าบ้านฮีบฮีบฮักเด้อเดี๋ยวสิมีคนมาจีบสิวะโอ้
แม่นแล้วที่พัก
เนาะ เบายอกเบายอกเนาะเอาขอบใจหลายๆเด้อทุกคน
ฮีบไปฮีบมา
วาดแท้
บ้านเนาะอืมน้องฮอตโลเลยว่ะเบิ่งแม่สังสังเบิ่งเฮาคืนยันพอยันฮอตห้าขีดโอ้โลนึงเด้อเนาะโอ้
พอแล้ว อันนี้แถมให้อายกินเด้อ
เอามีของแถมอีกบ่น้อง
มีแท้
โอ้ใจดีแท้สาวนี่ขอบใจหลายเด้อขอบใจเอเอเด้อ <laughs> แล้วบ่าวเสียงจะพาผู้บ่าวไทยมาลิ้นนำเด้อ
โดย
โอ้มาซีมน้ำอ้อยเนาะเอาขอบใจหลายๆน้องสาวเต้นอยู่ที่บ้านฮีบกำลังคนน้ำอ้อยนะ
เราเอาหัวแต่ตอนหนึ่งปี
<laughs> สาวเต้นนี่ป้าผลิตน้ำอ้อยนี่นี่ธงใหญ่ๆสาวเต้นเอาตอนสาวเต้นเอาตอนบ่าวเสียงนี่ธงใหญ่หนึ่งทุกคนเนาะนี่
ซื้อน้ำอ้อยซอยซาแตนเด้อเด้อ
มาซื้อน้ำอ้อยสวยสาวแตนอยู่บ้านเด้อน้อง
อยู่บ้านฮีบ
อยู่บ้านฮีบเนาะบอก เอฟ ซี มาซื้อน้ำแต่ว่าบ่ฮู้บ้านเขาก็มาบ่ได้ได้น้อง <laughs> อยู่บ้านฮีบอยู่เมืองเลย
เมืองคำ
บ้านฮีบเมืองคำแขวงเสียงขวางเนาะอ่าน้องแต้นมีคนจ้องเลยติผู้งามปานนี้โอ้ยยังโสดเด้อ เอฟ ซี เอ้ยยังโสดเด้อ เอฟ ซี บ่าวเสียงสาวแต้นอยู่ที่บ้านฮีบมีเพิ่นว่ายังโสดถ้าผู้เหลือมั่นเรื่องกันมักบ้านบ้านนี่ก็มามาปั้นน้ำอ้อยสวยสาวแต้นได้เนาะนี่มีผู้สาวไล่ก็ทางนี้หน่อยทางนั้นก็นั่งยิ้มๆอยู่นี่โสดหมดว่ะ
โต
โอ้จะซอกผู้บ่าวให้เด้อโอ้กินหอมแท้เด้น้ำอ้อยนี่เนาะ โอ้ยผู้งามอันคนน้ำอ้อยนี่ก็คือจีบ้านดีแท้
กินแล้วติดใจเลย
กินน่ะติดใจว่ะโอ้ยบ่าวเสียงจิติดใจสิอันน้ำอ้อยอันทางบ้านฮีบนี่แล้ว ตอนนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านฮีบเนาะ บ้านฮีบเมืองคำแขวงเชียงขวางแล้วก็มีงาน เขาจะมีงานดองอยู่ข้างในเนาะปาคิดว่าสิเข้าเลาะทายแต่ว่าก็มีงานแล้วก็บ่ได้เข้าแล้วก็เบิ่งบรรยากาศแล้วก็เบิ่งวิวอยู่แคมป์นอกๆนี่แหละเนาะนี่บ้านฮีบเนาะบ้านฮีบเขตนี้ก็จะเป็นเขตรองมัดไตทุกคนเนาะนี่บ้านเฮือนเขาบ้านเฮือนเขาเจ้าก็พัฒนาแล้วก็มีหลายบ่อนมีการเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็มีเฮือนก่อหลายหลังอยู่ได้บ้านนี้เฮือนไม้งามๆเฮือนไม้แบบทรงบูฮานแบบเฮือนดั้งเดิมเนาะก็ยังมีหลายหลังอยู่เลยโอ้อยู่เขตนี้เขาเจ้าผลิตน้ำอ้อยหลายแท้เนาะทุกคนเนาะแต่ <laughs> อยู่ทุกคนอยู่ในบ้านนี้เขาเจ้าจะผลิตน้ำอ้อยนี่หลายเนาะเฮามาเบิ่งเนี่ยหลายบ่อนที่เขาเจ้าผลิตน้ำอ้อยนี่นี่ก็แม่นเนาะนี่โอ้ผลิตน้ำอ้อยจากธรรมชาติเลยเนาะเพราะว่าอยู่เขตนี้เขาเจ้าจะปลูกอ้อยนี่นี่ก็ปลูกอ้อยสบายดีน้องๆสบายดีแต่ว่าเขาเจ้าปั้นนั่นจะมีโฮงปั้นแบบทันสมัยแล้วเนาะบ่คือแต่กี้เนี่ยว่าปั้นปั้นอ้อยแบบใส่ไม้หั่นน่ะเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงอยู่ที่บ้านฮีบเนาะเมืองคำบ้านนี้จะมีมีนาหลายบ้านนี้ก็ทุกคนเนาะทางนี้มันนาบ้านฮีบเมิดนี่ทุ่งนาบ้านฮีบเนาะนี่ก็คือทุ่งนาบ้านฮีบนากว้างแท้กว้างว่าบ้านเขาเจ้าก็อยู่แคมนานี่เลยนี่เลยเนาะอยู่แคมนาแล้วก็อยู่เลียบตามสายน้ำมัดเนาะสายน้ำมัดบ้านฮีบเมืองคำทุกคนบ้านนี้เจริญเนาะเจริญแล้วก็มีการพัฒนาหลายเนาะบ้านนี้เนาะแล้วก็บ้านนี้เห็นเขาเจ้าผลิตน้ำอ้อยนี่หลายเฮือนสมควรเด้ที่ว่าผลิตน้ำอ้อย โอ้บ้านฮีบนี่งัวหลายแท้เนาะบ้านฮีบนี่เนาะ อ๋อนี่คืองัว คืองัวบ้านฮีบเลยได้เนาะ